พูดอีกรอบก็ได้ เมื่อคืนลุงช่างก็พูดไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับถึงลุงช่างจะมีแนวความคิดว่าจะยุบครัวกลางที่ร้านเตี๋ยวนะครับ แต่ว่า อาย่าอาชีป้าแต่บ้านเสือพาไปเนี่ยเขาก็จะ รวมทำอยู่ครัวเดียวกันนะเขาเรียกว่า อยู่ด้วยกันทานด้วยกันนะครับอยู่ใกล้กันทานด้วยกัน นะเปรี้ยวป้าดา นาเดียบ่าวมืดก็จะทานอยู่ตรงนั้นอยู่หลังบ้านนะเพราะครอบครัวพี่แอนเขาก็ทำกินกันอยู่แล้วเฟิร์นฟางกับพี่แอนเขานั่งเขาทานด้วยกันอยู่แล้วสามแม่ลูกเขา นะครับ มันก็ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเนาะนะครับ ก็ลองดูทุกคนอยู่อยู่ได้นะอยู่ได้ไม่ไม่ยากหรอกครับอยู่ได้ อ่าใช่ครับคุณใหม่ๆนะครับบางเวลานะ คำว่าบางเวลาเนี่ยเราเรายุบก็จริงครับแต่ว่า บางครั้งถ้าเกิดเราไปทำกิจกรรมนะครับเราไปทำกิจกรรมไปทำบุญข้าง นอกพื้นที่กลับมาเนี่ยแล้วก็มานั่งทานข้าวด้วยกันครับมานั่งทานข้าวด้วยกัน หรือบางครั้ง มี งานกิจกรรมงานวันเกิดงานอะไรพวกนี้นะงานวันเกิดใครอยากจัด หรือว่าใครโชคดี ถูกหวยอย่างเงี้ยเราก็มานั่งทานรวมกันได้นะ เพียงแต่ว่าครัวกลางมันยุบได้เนี่ยถ้ายุบครัวกลางได้เนี่ย หนึ่งละถ้วยชามที่ย่าอาชิป้าไทยบ้านล้างทุกวันทุกวัน ลุงช่างเห็นแล้วลุงช่างก็เห็นใจเขานะนะครับ
นี้ก็ดีนะ เอฟ ซี เนาะก็เป็นความคิดที่ดีเนาะแต่เราขอให้อ่า มันดีอยู่แล้วแหละความคิดที่ก่อนที่ลุงจะพูดออกมาเนาะ
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
ผงชูรสน้ำปลาอะไรเราก็ยังไม่มี <laughs> ผงชูรสน้ำปลาเกลือก็ยังไม่มี ค่ะวันนี้ก็คงจะได้ไปซื้อ ซื้อเกลือผงชูรสน้ำปลาปลาร้านั่นแหละ นะคะก็คงไม่มีสักอย่างแหละย่าบ้านย่าไม่มีเพราะว่า ย่าลงไปทำแต่ครัวกลางไปทำบ้านป้า ก็เลยย่า ย่าก็เลยยังไม่มีสักอัน
รีดสิครับ กรีดนะ กรีดเลย ไม่ต้องกลั้นเอาไว้ กรีด กรีด ระบายมันออกมา ระบายมันออกมา
ก็สบายอยู่แล้วป้าที่บ้านเขาประชุมกันหลายรอบแล้วเรื่องครัวกลางอ่ะมีป้าคนเดียว ที่ยกมือบอกว่ายุบ เดือนที่แล้วเขาก็ มี มีป้าคนเดียวที่ยกมือว่ายุบก็ดีนะลุง บ้านใครบ้านมันเนาะอย่างสมมติอ่ะอันนี้เราก็ไม่ไม่ได้เรียกว่า ยุบอะเราก็อย่างสมมติวันนี้เราไม่กิน เรามามานอนแล้วก็ตอนเย็นเราก็ทำโน่นทำนี่ได้เยอะแยะอ่าแล้วก็ได้อ่าเข้าบ้านไวได้ทำโน่นทำนี่อยู่ในบ้านตัวเองเร็วลุงก็ได้เข้าไปอยู่กับอ่า สองแสบแล้วได้เข้าไปอยู่กับกับป้าหรืออาจอ่ายามดีคืนดีอ่าลุงป้าอาจจะนั่งไลฟ์คู่กันก็ได้ที่อ่าที่บ้านเนาะเพราะว่ามันมีเวลาเข้าบ้านเยอะแต่ถ้าครัวกลางเรายังอยู่นะลุงก็ ไปนั่งอยู่ที่ครัว ไปนั่งอยู่ที่ครัวใช่ไหมเออพวกเราก็รอลุงรอเมื่อไรลุงจะมากินข้าวอะไรเราก็นั่งรอกันไปรอมาทุ่มก็แล้วสองทุ่มก็แล้วลุงก็อ่ากินก่อนเลยกินก่อนเราก็รอรออ่ะไอ้แต่เราก็ไม่ต้องรอกันดีนะอย่างนี้สมมติเราเย็นแล้วใช่ไหมอ่าเราก็อ่ะกลับมาทำกับข้าว มานั่งกินข้าวกับเสือมานั่งไลฟ์สดกับเสืออยู่หลังบ้านเนาะอย่างกับป้าที่บ้านก็อ่ามานั่งไลฟ์สดกันอยู่สามช่องอาจจะเป็นย่าชิเสือป้าที่บ้านมีใช่ไหมเอออย่างสมมติลุงก็จะเข้าบ้านเร็วอาจจะไปนั่งไลฟ์สดสองคนก็ได้ฝั่งนี้ป้าฝั่งนี้ลุงไลฟ์สดด้วยกันเนาะมันก็อาจจะเป็นไปได้นะ เอฟ ซี เนาะเออเราก็คิดแบบนี้ก็ยังไงก็เย็นแล้วมันไม่มีการที่จะไปนั่งรอกันอยู่ที่ครัวกลางนะ เอฟ ซี อ่ะกลับบ้านใครบ้านมันอ่ามีกล้องตั้งคุยกันทำกับข้าวกินกันนุ่งไลฟ์สดไปด้วยเฮฮาเป็นจุดๆไป เอฟ ซี ก็อู้เข้ามาช่องนี้ก็อุ้ยช่องนี้ก็อ่าดีมีความสุขนะเออเอา ไปไหนลงไปดูช่องเอ้าลุงกับป้าไลฟ์สดด้วยกันอุ้ยดีจังเลยอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะดีเนาะคนเราต้องคิดแบบนี้เนาะเออก็ก็ดีนะก็ดีพูดถึงอืมวันไหนเรา สังสรรค์กันทีก็เออลุงป้าเดี๋ยวเราวันนี้เราเออไปที่ครัวกันเนาะ ไปปิ้งย่างหรือทำอะไรกินกันที่ครัวนะเย็นนี้เออแล้วก็ไปชุมนุมกันอยู่ที่นั่นแบบนี้ก็ดีนะ เอฟ ซี เนาะก็เป็นความคิดที่ดีเนาะแต่เราขอให้อ่า มันดีอยู่แล้วแหละความคิดที่ก่อนที่ลุงจะพูดออกมาเนาะ
ก็วันนี้ย่าก็จะเตรียมทำครัวนะคะ เตรียม นี้สิ้นเดือนแล้วนะคะ ย่าก็จะเคลียร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็ไป ซื้อเตาเตาอะไรนะ ซื้อเตาเตาเตาดังไฟนะคะ เพราะว่าย่าไม่มีเตาแก๊สนะคะ แล้วก็ เตาแก๊สย่าไม่มีนะคะ ตู้เย็นย่าไม่มี ย่าก็จะ ไปซื้อเตามาหาฟืนมานะคะ วันนี้ย่าก็จะเคลียร์หลังบ้าน แล้วก็ย่าก็จะทำ เป็น เดี๋ยวย่าก็จะไปตัดไม้มา ทำเป็นตากราวตากผ้าด้านนอกค่ะ ราวตากผ้าด้านนอก แล้วก็ด้านในหลังตรงนี้ที่จอดสกูตเตอร์ ย่าก็จะทำเป็น เป็นห้องครัวนะคะ เพราะว่าสิ้นเดือนแล้วก็ครัวสมพรปากก็จะหยุดแล้วก็ทำกินบ้านขายบ้านมัน แล้วนะคะ ย่าก็เลยจะ เคลียร์หลังบ้าน เคลียร์หลังบ้านวันนี้ก็เคลียร์ เคลียร์หลังบ้านออก ย่าก็จะยกออกหมดเลย แล้วก็ จะไปซื้อเตา เตาดังดังดังไฟนะคะวันนี้เพราะว่าย่าไม่มีเตาเตาตรงที่มันมีอยู่แล้วมันแตกมันมันแตกออกมันอันนี้มันมัน มัน ตก พายุเข้านะคะมันเลยตกแล้วก็พังหมดแล้วนะคะพังหมดแล้วย่าก็เลยวันนี้จะไปซื้อ ซื้อที่เนี่ยบ้านกุเรือคำมันมีอยู่ ค่ะถ้า เอาดังฟืนอันนี้มันก็อันนี้เนาะนะคะแล้วก็จะ มีแค่หม้อนึ่งค่ะหม้อนึ่งแล้วก็อันนี้ วันเสาร์วันศุกร์ศุกร์ก็คงจะไปเอาข้าวที่กกอก ก็คงจะเอาข้าวที่ครัวกลางขึ้นมากินก่อน ค่ะเพราะว่าลุงบอกว่าถ้าใครยังไม่มีอะไรก็มีไม่มีอะไรก็เอาที่ครัวกลางขึ้นไปก็ได้ แล้วก็ย่าก็ไม่มีมวย หม้อมีแล้วหม้อนึ่งเก่ามี ค่ะมวยไม่มีก็คงจะเอาเนี่ยแหละเอามวย ที่ครัวกลางขึ้นมาใช้ก่อน แล้วก็จะเอาข้าวเจ้าขึ้นมาหุงหุงไว้ ข้าวเจ้าก็จะคงจะหุงกับป้าไทยบ้านเพราะป้าไทยบ้านบอกว่าแกมีหุงหม้อหุงข้าว นั่นแหละของย่าก็โอ้ปากเดียวนึงเนาะ เอฟ ซี มันไม่ยากหรอกเดี๋ยวย่าก็จะ นึ่ง กิน อะไรไปก็ได้ค่ะ เอฟ ซี มัน ป้าไทยบ้านไปหาซื้อหมูซื้อเป็ดซื้อไก่ซื้ออะไรโอ้ไม่ย่าไม่ซื้อค่ะเพราะว่า ย่าอยากอะไรเราก็ ออกไปซื้อเอานะคะน้องคำพลอยสวัสดีจ้าน้องคำพลอย แล้วค่อยก็จะไป ถ้าอยากอะไรก็ บอกน้องปุ๊ซื้อเข้ามาให้สั่งน้องปุ๊ซื้อเข้ามาให้เราก็กินเพราะว่าตู้เย็นย่าไม่มีมันไม่มีที่จะเก็บ ค่ะก็จะลุงบอกว่าไข่ก็แบ่งกันไปกิน ก็คงจะเอาไข่นั่นแหละขึ้นมา น้องคำพลอยสวัสดีค่ะจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ ย่าก็คงจะเอานั่นแหละเอา เอาไข่ขึ้นมาแล้วว่าเวลานั้นก็ต้มก็จะ วันนี้ก็จะเคลียร์ครัวค่ะเคลียร์ เอาออกให้หมดนะออกให้หมดแล้วก็จะ เอาออกให้หมดเคลียร์เคลียร์เคลียร์ออกแล้วก็ย่าก็จะไปซื้อเตามาไว้แล้วก็ขอ ขอมวยของลุงขึ้นมา แล้วก็อุปกรณ์ เราออกบ้านใหม่เนาะ ผงชูรสน้ำปลาอะไรเราก็ยังไม่มี <laughs> ผงชูรสน้ำปลาเกลือก็ยังไม่มี ค่ะวันนี้ก็คงจะได้ไปซื้อ ซื้อเกลือผงชูรสน้ำปลาปลาร้านั่นแหละ นะคะก็คงไม่มีสักอย่างเลยย่าบ้านย่าไม่มีเพราะว่า ย่าลงไปทำแต่ครัวกลางไปทำบ้านป้า ก็เลยย่า ย่าก็เลยยังไม่มีสักอัน ค่ะวันนี้เลยย่าก็คงจะ ไปซื้อ เอาไปซื้อเอาที่ขุนเรือคำ ซื้อมาไว้เนาะ ลุงบอกว่าให้ทำ ด้วยการเสือป้าที่บ้านย่าชินะคะย่าไม่ไม่ย่าจะทำขอทำคนเดียวเพราะว่าเดี๋ยวลูกสาวย่าก็มา แอนก็จะมาศุกร์เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวแม่พีมาอีก เบนมาอีกนะคะมันก็เลยแบบ ถ้าเบนมาแม่พีมา แล้วมันก็จะยากเขาค่ะย่าก็เลยจะทำเองย่าจะไปซื้อ ซื้อนี่แหละซื้อเต๋าซื้ออะไรมาไว้ทำเองนึ่งข้าว เองอะไรเองที่ที่บ้านนี่แหละนะคะเนาะนะคะไม่มันจะ มันจะยากเพราะว่ามันครอบครัวใหญ่นะคะครอบครัวใหญ่แอนก็จะมาด้วยแอนก็จะมา ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ